ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ชายจะไม่เรียนแล้ว พอกันที ทำไมหม่อมแม่ไม่ตามใจชายบ้าง เมื่อกลับถึงวัง หม่อมราชวงศ์หนุ่มก็ร้องออกมาอย่างเหลืออด ความรักมันเลือกที่เกิดได้ที่ไหนกันเล่า เขาก็คน ชายก็คน ทำไมต้องแบ่งชนชั้น ท่านหญิงมองเขาเงียบๆ เวลานี้เขาร้อน ท่านจะต้องเย็นเข้าไว้ก่อน แม่ปิ่นก็นั่งเงียบๆไม่กล้าเอ่ยอะไรออกมา เวลานี้นางก็มึนๆพอกับท่านหญิงนั่นแหละ ปอเขาเป็นสาวบริสุทธิ์ หม่อมแม่รู้ไหม ผมปั้มเขาเอง เขาไม่เคยยอมเลยแม้แต่จะคบหากันมานานเพียงไหน โอเค ว่าเขาเป็นนางแบบเป็นดาวยั่ว แต่เขาเป็นคนดี หม่อมแม่เข้าใจไหม ชาย ชายจ๋า ท่านหญิงรับสั่งออกมาเบาๆ มองหน้าเขาอย่างเมตตา แต่ท่านจะทรงตามใจเขาไม่ได้หรอก หากเขาแต่งงานกับแม่นั่น เป็นความรักความพอใจเพียงไหนก็เถอะ คนในราชสกุลต้องไม่พอใจแน่ๆ ชายไม่ฟัง ชายเบื่อ หม่อมราชวงศ์เดินจากไป เขาไม่เหลียวมามองหน้าท่านอีกเลยแม้แต่แวบหนึ่ง เราจะทำอย่างไรแม่ปิ่น ท่านหญิงหันมาถามคนเก่าแก่เบาๆ ฝ่ายนั้นทำได้เพียงส่ายหน้าไปมาเท่านั้นเอง หากเขาเรียนไม่จบอย่างที่ประกาศ เราคงแย่แน่เลยนะ ให้เลือกเอาสิคะ หากไม่เรียนก็จับแต่งงานเสียเลย ฝ่ายนั้นเขารออยู่แล้วนี่คะ จะยากอะไร แม่ปิ่นคิดออกมาได้ในเวลาต่อมา จึงรีบทูลท่านหญิงและท่านก็เห็นด้วย เอาอย่างนั้นก็ดีนะ เราต้องไปหาเสด็จอาเสียแล้วล่ะ ต้องไปปรึกษาว่าจะเอายังไง หญิงจามรีเขากลับมานานแล้วนี่ ขืนช้าคนอื่นตัดหน้าขอไปก่อน เราคงชั่วสะใภ้ดีๆแบบนั้นแน่แม่ปิ่น ก็อย่ารอช้าสิเพคะ ไปเสียวันนี้เลย สองวันต่อมา หม่อมราชวงศ์ธรรมรัตน์ก็ถูกเรียกตัวเข้าวังหลวง เสด็จอาของเขาเรียกเข้าไปพบ เพื่อเตรียมงานในเรื่องของหม่อมราชวงศ์หญิงจามรี ราชสกุลทางฝ่ายพระบิดาของเขา วันนั้นเขาพบหญิงจามรีด้วย หล่อนสวยเหมือนสาวสมัยใหม่ทั่วไป ผมหยิกยาวเต็มแผ่นหลัง แต่งตัวราวกับเดินมาจากแมกกาซีน ใบหน้าหล่อนสวย ชายหนุ่มมองครั้งแรกก็พอใจนิดๆ แต่เมื่อมองนานๆเขาก็รู้สึกเฉย ถึงจะพอใจเพียงไหน ชายธรรมรัตน์ก็ไม่สามารถลืมกาสลองได้เลย เขานึกถึงแต่เธอหวนหาทุกทิวาราตรี แต่เขาไปไหนไม่ได้ หม่อมแม่ไม่เปิดโอกาสให้เขาไปไหนมาไหนตามลำพังเลย คำสั่งท่านศักดิ์สิทธิ์นักหนา เขาไม่ได้ไปเรียนต่อยังสถาบันเดิม ไม่ได้ออกไปไหนเลยนอกจากวังหลวงของเสด็จอาเท่านั้น เขารู้สึกเหมือนกับติดคุก ชายทนไม่ไหวนะหม่อมแม่ หากไม่ปล่อยชายไปบ้าง ชายอาจจะบ้า เขาเคยทูลมารดา ท่านหญิงก็ต่อรองว่า มั่นก่อนแล้วแม่จะปล่อย เห็นใจแม่บ้างเถิดชาย สกุลเรามีชายคนเดียวนะ ไม่มีใครไหนสืบสกุลอีกแล้ว ตกลงว่าชายยอมแต่งงานให้ ยอมมั่นให้ แต่ชายต้องออกนอกบ้านบ้างนะครับ ชายอดอู้อยู่แต่ในวังไม่ได้หรอก เอาไว้มั่นก่อนแล้วค่อยออกไป แต่อย่าไปหาแม่คนนั้นนะชาย ชายอยากไปไหนก็ได้ อยากผ่อนคลายความเครียด ชายก็ไปเที่ยวสถานที่ที่เขามีไว้บริการ อย่าไปอย่างนั้น แม่ขอ เขาจะอยู่ให้ผมไปหาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปอไม่เคยรักชายเลย เขาคร่ำครวญ และเมื่อพ้นมาจากห้องนั่งเล่นนั้นมา ชายหนุ่มก็ฟุบหน้ากับท่อนแขน เขาคิดถึงกาสลอง หรือเขาจะไปเรียนต่อ เรียนจนจบ เพื่ออะไรบางอย่างในวันข้างหน้า เหลือเพียงไม่นานนัก เขาก็จะสำเร็จแล้ว การทำวิทยานิพนธ์เป็นเรื่องไม่ยากนัก สำหรับคนเรียนเก่งมาตลอดอย่างเขา ป๋อ อดทนรอก่อนนะ ผมจะไปหาป๋อทันทีที่พร้อมทุกอย่าง หากผมมีความรู้จะเลี้ยงดูป๋อเอง ตอนนี้ขอเวลาผมหน่อยนะ ผมจะตอบแทนผู้มีพระคุณก่อนในชีวิตหนึ่ง แล้วต่อไป ผมจะทำเพื่อป๋อบ้าง ป๋อรอผมนะ ป๋อ ทำอะไรอยู่น่ะ แต่งหน้าหรือยังลูก อ้อยเปอโยร้องเรียกหานางแบบในสังกัดคนโปรดอย่างเอาใจใส่ ป๋อปาริชาติคือนางแบบแม่เหล็ก ที่ดูดลูกค้านับหมื่นนับแสนคนในเวลานี้ อ้อยโปรโมชั่นกำลังดังสุดขีด ใครๆก็เรียกหาและใช้บริการ มีงานไม่ว่างเว้นในแต่ละคืน บางเดือนหล่อนก็พาลูกสาวนับสิบของหล่อนไปเดินโชว์ต่างจังหวัดตามโรงแรมหรูๆ เวลานี้โปรโมชั่นของหล่อนมีระดับแล้ว ไม่กระจอกงอกง่อยเหมือน สามสี่ ปีที่แล้วนั่น ป๋อ อ้าว นั่งตาลอยอีกแล้วหรือ อ้อยมองหน้ากาสลองอย่างครุ่นคิด หญิงสาวเป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้ว นับเดือนก็คงจะได้กระมัง ตั้งแต่หล่อนพาลูกน้องกลับจากระยอง ก็เห็นกาสลองนอนร้องไห้จนตาบวม ถามอะไรก็ไม่ยอมตอบ เอาแต่ร้องไห้ เลยไม่รู้มาจนวันนี้ ป๋อเป็นอะไรลูก ได้เวลาแล้วนะจ๊ะ แต่งหน้าหน่อยนะ ค่ะ หญิงสาวหันกลับมา เพื่อนเพื่อนนางแบบหลายคนมองหน้าหญิงสาวอย่างสงสัย มีเพียงคนเดียวที่รู้ว่าป๋อปาริชาติเป็นไรไป วันรีรู้ว่าเพราะเหตุใด แม้จะรู้ไม่ลึกนัก แต่หล่อนก็ทราบจากจงรักเพื่อนของหม่อมราชวงศ์ธรรมรัตน์ ว่าชายใหญ่เขาโดนหม่อมแม่บังคับให้เลิกกับป๋อ ให้ไปแต่งงานกับผู้หญิงสูงศักดิ์ที่หม่อมแม่หาให้ ในวันที่พวกวันไม่อยู่ หม่อมแม่ของชายใหญ่ราวีปอเขาถึงอพาร์ตเมนต์ วันนี้หน้าซีดจังเลย ลงหน้าเข้มหน่อยนะลูก เห็นตาบวมๆ แม่อ้อยของลูกๆก็ไม่กล้าทักมากไปกว่านั้น ความที่อยู่กันมานาน เลยเข้าใจการปกครองคนมากๆอย่างนี้ แม่อ้อยมีคำพูดที่ดีกับลูกๆเสมอ ค่ะ กาสลองพยายามปรับสีหน้า ยังไงหล่อนก็นึกถึงบุญคุณของผู้เป็นหัวหน้าคณะ ไม่นานนักหล่อนก็พร้อมจะขึ้นไปบนแคทวอล์ก มันเก่งจริงๆลูกคนนี้ แม่อ้อยพึมพำ และงานคืนนั้นก็ผ่านไปโดยไม่มีอะไรบกพร่อง วันต่อมา กาสลองก็นอนซมเพราะรู้สึกเหมือนจะมีอาการไข้ วันรีเฝ้าเพื่อนไม่ห่างเตียงในห้องนอน ทานยาแล้วหล่อนก็นอนหลับไป ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นตอนบ่ายสองโมง กาสลองกำลังทานอาหารอยู่บนเตียง มีแม่อ้อยนั่งเฝ้าแทนวันรี ใครยะใคร บอกมาก่อน ไม่บอกไม่มีการเปิดแล้วต่อไปนี้ แม่อ้อยมีกฎใหม่ ว่าต่อไปนี้ไม่มีการเปิดประตูรับใครเข้ามาในห้องง่ายๆ ต้องบอกให้รู้เรื่องก่อน ว่าเป็นใครมาจากไหนยังไง ก่อนจะตัดสินใจให้เปิดหรือไม่เปิด บทเรียนของกาสลองทำให้แม่อ้อยแอบประชุมลับในเรื่องนี้ แป๋วเองค่ะ น้องสาวพี่ป๋อ คำแก้วน้องสาวคนที่สามของกาสลองนั่นเอง พอก้าวเข้ามาในห้อง แม่อ๋อยก็ตาโตเลยทีเดียว หวัดดีค่ะพี่ป๋อ คุณน้า หญิงสาวหันมาสวัสดีทุกคนในห้อง เรียกแม่ก็ได้ลูก สวยนะนี่ หน้าตาเหมือนป๋อเลย รับไหว้แล้วก็ยิ้มให้พลางนึกต่อไปว่า เสียแต่ผอมบางไม่อวบอัดเหมือนพี่สาว แต่หากเลี้ยงให้ดีคงสวยเหมือนพี่สาว แววมันออกทางนั้น ว่ามันจะต้องโตกว่านี้ แม่ป่วย ให้มาตามพี่ป๋อไปดูใจจ้า หล่อนเข้ามากอดเอวพี่สาว แม่บอกไม่ค่อยสบาย เป็นมานานแล้ว แต่แม่ก็ไม่ให้บอกพี่ ทำไม ทำไมแม่ไม่บอก พอรู้ว่าแม่ป่วย กาสลองก็ใจหาย แม่หล่อนผอมบางหุ่นเหมือนไม้เสียบผี อย่างที่ชาวเหนือชอบว่ากัน แม่ขี้โรคเพราะความที่แม่มีลูกหลายคนนั่นแหละ แม่มีลูกมาก ร่างกายก็เลยทรุดโทรม ปีนี้แม่ของหล่อนอายุห้าสิบกว่าแล้ว แม่กลัวพี่จะเสียการเสียงานน่ะ พอดีกับที่ป่านยังเรียนไม่จบ แม่ ป๋ออยากกลับไปดูแม่ หล่อนหันมาถามเสียงเบาแววตาขอร้อง นานแล้วที่หล่อนไม่ได้กลับบ้านสองปีกว่าแล้ว เงินทองที่หาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง หล่อนส่งมันให้แม่ทางไปรษณีย์ หล่อนส่งให้ทางบ้านไม่ขาด เวลานี้น้องสาวหล่อนสามคนเรียนจบวิชาชีพที่หล่อนส่งแล้ว เหลือแต่น้องเล็กๆที่ยังต้องเรียนจนจบมัธยมก่อน พวกพี่ๆพวกนี้เรียนจบแค่ประถมเท่านั้น หล่อนจึงส่งเรียนวิชาชีพจนครบสามคน คนหนึ่งเรียนเสริมสวย อีกคนเรียนตัดเสื้อ อีกคนเรียนทำขนมปังต่างๆ โครงการของกาสลองคือหาเงินอีกก้อน กลับไปบ้านเกิดเพื่อเปิดกิจการต่างๆในหมู่บ้าน กลับก็ได้ลูก แม่เห็นใจทำงานมามากแล้ว แต่งานละจ๊ะ อีกสามอาทิตย์ติดต่อกัน เราโปรโมทไปแล้วนะว่ามีป๋อ ผู้จัดการพวกนั้นเขาเอาแม่ตายแน่เลย รู้ไหม กาสลองนิ่งเงียบ เป็นความจริงดังนั้น หากไม่มีเธอเดินแบบตามที่ตกลง คนที่แย่คือแม่อ้อยของเธอนั่นแหละ อีกสามอาทิตย์ แป๋วกลับไปก่อนนะ ให้แม่นอนโรงพยาบาลรักษาอย่างเต็มที่เลย แล้วพี่ป๋อจะตามไป ค่ะ น้องสาวตาซึม งานอะไรจะใหญ่กว่าพ่อแม่นะ แต่เมื่อเป็นความต้องการของพี่สาว น้องสาวของกาสลองก็กลับไปในคืนนั้น กาสลองนอนคิดอะไรเงียบๆ เมื่อทุกคนหลับไปแล้วในคืนนี้ เลิกจากงานทุกคนก็หลับเป็นตายไปหมด แม้จะงานไม่หนักหนา แค่ไปเดินยิ้มแย้มบนเวที สิบเที่ยวต่อคืนก็กลับไปพักเท่านั้นเอง แต่เพื่อนๆของกาสลองก็นอนกันได้นอนกันดี แถมตื่นเช้ากันอีกต่างหาก คุณชายคนนั้นไม่ติดต่อมาเลย เขาจะแต่งงานต้นเดือนหน้า ทำไมเขาทิ้งหล่อนไปได้ง่ายๆนะ เพราะแม่เขาเหรอ แม่เขาคงบังคับลูกเขาอยู่ คุณชายจึงไม่ได้มาเลย แม้แต่โทรศัพท์เขาก็ไม่เคยโทรมา สองเดือนผ่านไปแล้ว เขาหายไป นี่หล่อนจะไม่ได้อะไรจากเขาอีกเลยหรือ สำหรับผู้ชายคนแรกที่ผ่านมาในชีวิต น้ำตากาสลองไหลรินอาบแก้มเปียกหมอน ไม่มีใครช้ำใจเท่าเธอหรอกยามนี้ ปอ วันรียังไม่หลับ หล่อนขยับกายมาใกล้ร่างเพื่อน กอดเอาไว้กระซิบเบาๆว่า อย่าร้องไห้เลยนะ ผ่านไปแล้วก็ผ่านเลยเถอะ ให้เหมือนสายลม เรายังต้องทำอะไรอีกตั้งหลายอย่างในชีวิต ที่ผ่านมา คิดว่าให้ทานหมามันก็แล้วกันนะ เพื่อนรัก วัน เธอต้องบอกตัวเองว่าไม่ได้รักเขา ไม่ได้รักเขานะ แล้วเธอจะสบายใจ คนอย่างเราก็แค่นี้แหละ เพื่อนเอ๋ย เราต้องรักคนที่เขารักเราจริงๆ ไม่ใช่เรารักเขา เราเชื่อว่าป๋อไม่ได้รักเขา ผู้ชายคนนั้น ป๋อรักตัวเอง รักครอบครัว อย่าคิดถึงเขาเลยนะ เพื่อน กาสลองเช็ดน้ำตาให้ตัวเอง ใช่ เราเกิดมาเพื่อใคร ไม่ใช่เพื่อเขานี่นา เราต้องไม่ร้องไห้อีกแล้ว เราต้องไม่ร้อง นั่นหนูจะไปไหนล่ะ ป๋อ แม่ไปส่งเอาไหม แม่อ้อยขับรถมาจอดใต้ถุนอาคารพอดี กับเห็นกาสลองเดินลงมาจากชั้นบน ในชุดกางเกงขายาวสีดำเสื้อยืดสีชมพู ดูท่าทางเหมือนยังไม่หายดีจากอาการเป็นไข้เมื่อหลายวันก่อน เวียนหัวนิดหน่อยค่ะแม่ จะไปหาหมอปากซอยแค่นี้เดินไปได้ บอกว่าจะตรวจสุขภาพด้วย หมู่นี้ไม่อยากทานข้าวเลย บางทีก็อาเจียนสงสัยโรคเก่ากำเริบ อ๋อ โรคกระเพาะ ไปเถอะจ้ะ แม่จะนอนสักงีบ เมื่อคืนนี้ยังไม่ได้นอนเลย หล่อนขับรถผ่านหน้าหญิงสาวไป คลินิกที่กาสลองมาเป็นคนไข้อยู่ปากซอย ทางเข้าอพาร์ตเมนต์ไม่ไกลนัก แต่กว่าจะมาถึง กาสลองก็รู้สึกเหนื่อยจนจะล้มลงให้ได้ และพอเปิดประตูกระจกเข้าไปในคลินิกได้เท่านั้น หล่อนก็ล้มพับไปเลย เพราะหน้ามืดวูบกระทันหัน ตื่นลืมตามาอีกที ก็นอนบนเตียงพยาบาลในห้องด้านใน มีหมอและพยาบาลยืนยิ้มให้อยู่ข้างเตียง เป็นมากแล้วนี่ วันนี้หมอต้องตรวจให้หมดเลยนะคุณ ท่าทางไม่น่าไว้วางใจเลย นอนสักครู่ก่อนก็ได้ แล้วค่อยออกมาตรวจนะ เสียงหมออ่อนโยน และกาสลองก็พยักหน้าน้อยๆ ก่อนจะหลับตาไปอีกครั้งหนึ่ง ผลการตรวจในวันนั้นออกมาแล้ว กาสลองเดินกลับไปที่พักด้วยใจที่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย หล่อนท้อง เป็นไปได้อย่างไร เสียงหมอยังแว่วอยู่ในสมอง คุณท้องอ่อนๆแน่นอน ขอให้ไปนับวันประจำเดือนมาใหม่ หมอจะได้คำนวณถูกว่าท้องกี่สัปดาห์แล้ว หล่อนท้อง โอ้ ไม่นะ